นี่ครับผมลูกอันนี้ใครเคยกินบ้างครับ มันเป็นลูกเถา ชนิดหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าลูกกระทกลกครับผม กระทกลกอันเล็กนะมันจะมีลูกใหญ่นะครับเสาวรส ไอ้ลูกใหญ่ๆเขาจะเรียกว่าเสาวรสครับไอ้ตัวนี้ เรียกว่ากระทกลกแต่ที่บ้านน้าทีนะครับกำแพงเพชรเรียกว่าลูกเงาะ มันคือลูกเงาะนี่กว่าจะได้กินต้องแย่งนกกินครับวันนี้เห็นมันเหลือจากนกเยอะครับเลยลองกินดู รสชาติหวานครับ หวานนะ ถ้าเป็นเสาวรสมันจะอมเปรี้ยวเนาะไอ้ตัวนี้จะออกหวานแล้ว แล้วก็ยอดมันก็กินได้นะครับ เนี่ยส่วนที่เป็นยอดตัวนี้นะครับ เก็บไป ผัดใส่น้ำมันนะครับผัดน้ำมันเฉยๆกินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยโหสุดยอดมาก นะครับ นี่ก็จะเป็นดอกมันก็คล้ายๆ ลูกเสาวรสนะครับแต่จะมีขนาดเล็กกว่านะครับลูกอ่อนมันก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็เก็บกินได้ครับ เก็บกินลูกสุกมันเนาะ เอาขนมันออกหน่อยครับผม ข้างในมันก็จะเป็นเม็ดประมาณแบบนี้เหมือนเสาวรสครับ เหมือนเสาวรสแต่เป็นลูกเล็กแต่รสชาติจะหวานนะเสาวรสจะออกเปรี้ยวเนาะไอ้ตัวนี้หวานเลยครับ ดูดกินแต่เม็ดมันก็ได้ครับ เนี่ย ลูกหำๆมันก็จะมีขนปกคลุมอยู่ประมาณเนี้ยครับก็เลยเรียกว่าลูกเงาะเนาะ แถวบ้านเรียกกันแบบนี้อันนี้ลูกห่ามครับผม นี่ครับ บีบเอาเม็ดมัน กินเม็ดข้างในมันครับเนี่ย ถ้าลูกห่ามจะออกเปรี้ยวหน่อยครับผม รสชาติจะออกเปรี้ยว เดี๋ยวกินลูกเหลืองๆส่วนมากจะไม่ทันนกครับผม เนี่ยนกมันจะกินหมดอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยรอยนกเจาะ รอยนกกิน แบบนี้ครับ มันก็จะไม่ค่อยเหลือให้เรากินเท่าไหร่ นานๆได้เจอครับ แวะมายิงปลาครับผมเจอก็เลย จัดหน่อย ดอกมันก็เสาวรสดีๆนะครับผม เสาวรสดีที่สำคัญยอดมันนะครับเอาไปดองคล้ายๆดองผักบุ้งดองต้นหอมนะหรือว่าดองผักเสี้ยนนะครับแบบนี้เลยครับแบบเดียวกันเลย หรือว่าถ้าอยากกินด่วนก็ผัดน้ำมันครับผม ผัดน้ำมันธรรมดาครับเอาน้ำมันพืชเนาะเทใส่กระทะตั้งให้พอร้อนๆกลางๆนะไม่ต้องให้ร้อนจัดนะพอร้อนกลางๆแล้วก็ไอเนี้ยเก็บไป เก็บก็ประมาณแบบนี้ครับผมให้ได้สักประมาณขนาดนี้ครับไม่ต้องยาวมากยาวมากไปมันจะแข็งหรือว่าไล่มาให้จนมันอ่อนที่เราเคี้ยวไหวนะครับแต่ผัดน้ำมันแล้วมันสุกมันก็จะนิ่มโอ้โหอร่อย ในเก็บไปผัดกินกับน้ำพริกเนาะอร่อยมาก เดี๋ยววันหลังจะเอาไปผัดให้ดูนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาใส่เก็บไปเวลานี้มันก็จะเหี่ยวหมดเนาะ เดี๋ยววันหลังจะเก็บไปผัดให้ดูครับ ไปดูยิงปลากันเลยได้ความรู้นิดหน่อยครับผมสอดแทรกเข้าไปเรื่อยๆเนาะ สาระบ้างไร้สาระบ้าง <laughs> ไปดูปลากันครับ